ที่คฤหัสถ์เขาดูได้แต่ว่าบรรพชิตในศาสนานี้ดูไม่ได้ก็มี มีนานาประการ ต้องระมัดระวังสังวรให้เกิดเป็นความสำรวมขึ้น อย่างใน เสกิยวัตรท่านก็เดินท่านก็ มีข้อที่บัญญัติไว้ปรากฏอยู่ในพระปาติโมกข์เหมือนกัน พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ว่า เดินต้องทอดสายตาลงคือทอดสายตาแต่พอเหมาะ ไม่ทำสายตาให้ กว้านทั่วกว้างไปหมด มีสติมีสัมปชัญญะอยู่ที่ตาแล้วทำให้เกิดกรรมฐานได้อีกด้วย สามารถที่จะกำหนดลงไปได้ว่า รูปเกิดขึ้นอย่างไร นามเกิดขึ้นอย่างไรนามเกิดอย่างไรรูปอย่างอันตรายขึ้นแก่จิตใจของตนได้ หรือว่า ยิ่งเราใจไม่พอใจ ความวุ่นวายสับสนขึ้นได้โดยประการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดีหรือเสียงไม่ดี บางคนต้องการที่จะฟังเสียงที่
เข้าข้างใน
ตนชอบ
ไม่ต้องถอดรองเท้า
เป็นเสียงไพเราะ โดยประการต่างๆคงมีเสียงที่เป็นไพเราะที่
ขึ้นลงคนละทางครับ Do not take off your shoe.
ไม่สบายใจ
Do not take off your shoe.
แต่เวลาถ้าหากว่าไม่สมาทานแล้ว
เข้าข้างใน
ก็เหนียวรั้งไม่ได้ก็ต้องมีหรือลุกไปเต้น
ไม่ต้องถอดรองเท้า ขึ้นลงคนละทางครับ
กำจัดเสียงนั้นไม่ให้เสียงนี้เข้ามารบกวนอยู่ในจิตใจ
Do not take off your shoe.
ไม่ให้เสียงนั้นเข้า มาทำลายจิตใจ
Do not take off your shoe.
เพราะว่าเสียงนั้นเป็น
เข้าข้างในไม่ต้องถอดรองเท้า
สาร ที่แปลงอยู่ในใจ